สำหรับโปรแกรมที่ผมได้ติดตั้งให้นะครับบ่ว่าจะเป็น Google Chrome ครับ Vegas Pro เวอร์ชันสิบสาม ครับที่ผมใช้งานจริงใช้งานเองพร้อมนะครับ Winamp ครับนี่นี่นี่เปิดขึ้นมึงด้วย Winamp ก็สิมีซาวที่จำเป็นนะครับ ผมก็ลงให้แล้วก็มีซาวของของเพิ่นอยู่แล้วครับ เป็นไฟล์ wave นี่นี่เป็นไฟล์ wave โปรแกรม Winamp สามารถอ่านไฟล์ wave อ่าน mp3 ได้นะครับ นี่อาจจะมีมากมายครับ วิธีเปิดก็คือลากจากฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาเดี๋ยวหาไอที่บ่ติดลิขสิทธิ์มาเปิด ยังเศร้าของเพิ่นก็จะมีเศร้าหนังก็มีนะครับ เท่าที่เห็นเดี๋ยวผมเปิดเบิ่งโฟลเดอร์เนี่ยครับเศร้าหนัง อย่างเช่นเศร้าหนังกลางแปลงเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงเปิดเบิ่งครับนี่เอาไว้ถ้า sound check มั้งครับ พวกงานเกี่ยวกับพิธีการมีเบิดครับ เพลงชาติ เพลงสรรเสริญ เพลงสดุดี เพลงโอ้หลายเก่ากีฬาก็มีนะครับบ่สามารถเปิดให้ฟังได้มีลายพิณครับ มีลายพิณมีรถแห่มีอย่างแนวผมลงให้นะครับลายพิณก็หลายอยู่เด้